เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีผู้รับชมผลงานทุกท่านครับ กระผมนายปณิธาน จันทร์ถี นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ กระผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมนำเสนอโครงการภูมิพัฒน์นวัตศิลป์ โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านศิลปวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นโดยสำนักศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ในโอกาสนี้กระผมขออนุญาตใช้แอนิเมชันที่ generate ด้วย เอ ไอ ในการนำเสนอผลงานของกระผมในสาขาศิลปะการแสดง เพื่อเป็นการขับเคลื่อนศิลปะวัฒนธรรมไทยผ่านทางเทคโนโลยี หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญชมผลงานที่เกิดจากความตั้งใจของกระผมได้ณบัดนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ผลงานโดดเด่นด้านศิลปะและวัฒนธรรมเป็นที่ยอมรับ ตลอดระยะเวลาที่ได้เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม กระผมได้เข้ามามีบทบาทเป็นนักแสดงของชมรมลิเกนักศึกษาคณะเพชรพิบูลตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำการแสดงหลากหลายเวทีในฉายาพระเอก เอล เอส น้องเนทเพชรพิบูล การแสดงที่เป็นประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง อาศิรวาทวันทาบูชาอาจารยคุณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมแสดงลิเก เนื่องในงานพิธีไหว้ครู ชมรมลิเกเพชรพิบูล ในเรื่องรักต้องคำสาป ณ ศาลาพิบูลธรรม และบริเวณลานหน้าสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะครุศาสตร์ สวนวังจันทร์ จังหวัดพิษณุโลก สอง การแสดงเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นระดับภาคเหนือ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวแทนนักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ในการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดพิษณุโลก ในชื่อผลงานเสน่ห์ลิเก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง จังหวัดลำปาง ในงานแข่งขันทักษะวิชาการวิชาชีพครู สาม วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมแสดงลิเกในท้องเรื่อง รักคุณแม่ เนื่องในงานลอยกระทง พิบูลสงคราม มนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำ ครั้งที่ สิบห้า ณ อ่างเก็บน้ำทะเลแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สวนทะเลแก้ว สี่ เทศมหาชาติมหากุศล วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมแสดงลิเกในท้องเรื่อง มหาเวสสันดรชาดกเนื่องในงานเทศมหาชาติมหากุศล ณ หอประชุมศรีวชิรโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม รับบทเป็นชาลี ห้า สมโภชพระพุทธชิโนรส วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด รวมรำถวายมือเนื่องในงานสมโภชพระพุทธชิโนรส ร่วมกับคณะลิเกเพชรพิบูล ณ วัดหาดมูลกระบือ จังหวัดพิจิตร องค์ประกอบที่ สอง ผลงานขับเคลื่อนการดำเนินงานศิลปวัฒนธรรม หนึ่ง วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ร่วมผลักดันลิเกภาคเหนือ ขึ้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในโครงการ Youth in Charge ณ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้ผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนภาคเหนือ นำเสนอโครงการต่อในระดับประเทศ สอง วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และตัวแทนเยาวชนภาคเหนือ นำเสนอโครงการลิเกภาคเหนือเพื่อผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศในโครงการ Youth in Charge ณ ห้องประชุมโรงแรมเบลล่าบี จังหวัดกรุงเทพมหานคร สาม วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม แสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ในชื่อชุด พิษณุโลกรุ่งเรืองเมืองวีรชน เนื่องในงานศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาระดับชาติ ในงานดักดากศาสตร์ศิลป์ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา จังหวัดนครราชสีมา องค์ประกอบที่ สาม การเผยแพร่ผลงาน หรือองค์ความรู้แก่สาธารณชน หนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมแสดงลิเกในท้องเรื่อง พระอภัยมณี ตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานและองค์ความรู้ให้กับนักเรียน ณ หอประชุมโรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยาจังหวัดพิษณุโลก รับบทเป็นศรีสุวรรณ สอง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมแสดงลิเกในท้องเรื่อง พระอภัยมณี ตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานและองค์ความรู้ให้กับนักเรียน ณ โรงเรียนเทศบาลสี่ ชุมชนวัดธรรมจักร รับบทเป็นสินสมุทร สาม วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ และผู้ฝึกสอนทักษะการเต้น และการเล่นลิเก ให้กับนักเรียน ณ โรงเรียนมัธยมสาธิต มหาวิทยาลัยนเรศวร เนื่องในวันภาษาไทย สาธิตเชิดชู รู้คุณค่าภาษาไทย องค์ประกอบที่ สี่ การอุทิศตนเสียสละให้กับท้องถิ่น ชุมชน สังคม และประเทศชาติ หนึ่ง วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำหน้าที่ผู้รังสรรค์ผลงานและฝึกซ้อมการแสดงชุด มนต์เสน่ห์สองแควและพิราช ร่วมกับสำนักศิลปวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก ภายในพระราชวังจันทร์ เนื่องในงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สอง วันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ร่วมรำบายศรีสู่ขวัญเนื่องในโครงการปฐมนิเทศและพิธีสู่ขวัญคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ณ หอประชุมศรีวชิรโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สาม วันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมแสดงศิลปะพื้นบ้านในชื่อชุด วัฒนศิลป์ถิ่นสองแคว เนื่องในงานเลี้ยงต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการสัตวศาสตร์แห่งชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ โรงแรมวังจันทร์ ริเวอร์วิว สี่ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมแสดงรับขวัญนักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย รหัส หกหก ด้วยการแสดงฮับขวัญน้องยา ณ อาคารพิบูลวิทย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และผลงานที่น่าภาคภูมิใจ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ารับรางวัลชนะเลิศ การประกวดออกแบบเสื้อเฟสเมน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในกิจกรรมก้าวแรกสู่บัณฑิตพิบูลสงคราม ณ หอประชุมศรีวชิรโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สวนทะเลแก้ว สอง วันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมแสดงกับแกบและนางไห ในการแสดงรอบความสามารถพิเศษ เนื่องในการประกวดเทพีสงกรานต์ในงานสงกรานต์บ้านครู ณ คณะครุศาสตร์ สวนวังจันทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สาม วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดแข่งขันทำพานไหว้ครู เนื่องในพิธีไหว้ครู คณะครุศาสตร์ เปิดกล่องช็อป ครูดีศรีพิบูล ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สวนทะเลแก้ว สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้เสียสละเวลามารับฟังและรับชมการนำเสนอผลงานของกระผมในวันนี้ ขอขอบพระคุณครับ